เอ รู้หรือไม่ว่าผักสวนครัวนี้มีชื่ออะไรคะ ผักในภาพมีชื่อว่าอะไรคะ
หมดเวลา คำตอบคือกวางตุ้ง
ผักในภาพมีชื่อว่าอะไรคะ
หมดเวลา คำตอบคือกะเพรา
ผักในภาพมีชื่อว่าอะไรคะ
หมดเวลา คำตอบคือข่า
ผักในภาพมีชื่อว่าอะไรคะ
หมดเวลา คำตอบคือคะน้า
ผักในภาพมีชื่อว่าอะไรคะ
หมดเวลา คำตอบคือต้นหอม
ผักในภาพมีชื่อว่าอะไรคะ
หมดเวลา คำตอบคือตะไคร้
ผักในภาพมีชื่อว่าอะไรคะ
หมดเวลา คำตอบคือแตงร้าน
ผักในภาพมีชื่อว่าอะไรคะ
หมดเวลา คำตอบคือถั่วฝักยาว
ผักในภาพมีชื่อว่าอะไรคะ
หมดเวลา คำตอบคือผักชี
ผักในภาพมีชื่อว่าอะไรคะ
หมดเวลา คำตอบคือผักบุ้งจีน
ผักในภาพมีชื่อว่าอะไรคะ
หมดเวลา คำตอบคือผักหวานบ้าน
ผักในภาพมีชื่อว่าอะไรคะ
หมดเวลา คำตอบคือพริกขี้หนู
ผักในภาพมีชื่อว่าอะไรคะ
หมดเวลา คำตอบคือฟักเขียว
ผักในภาพมีชื่อว่าอะไรคะ
หมดเวลา คำตอบคือฟักทอง
ผักในภาพมีชื่อว่าอะไรคะ
หมดเวลา คำตอบคือมะกรูด
ผักในภาพมีชื่อว่าอะไรคะ
หมดเวลา คำตอบคือแมงลัก
ผักในภาพมีชื่อว่าอะไรคะ
หมดเวลา คำตอบคือโหระพา
เด็กๆคะอย่าลืมนะคะ ส่งผลงานให้คุณครูจ๋าดูด้วยนะคะ เด็กๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแววนะคะ ขอจบกิจกรรมไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วไปพบกันในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย